สวัสดีค่ะ บ้านรถบรรทุกยินดีต้อนรับนะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง รถร้อยสิบห้าได้อค่ะ ผู้ใดหาสั่งลุยอยู่กับมามาพ้อคันนี้พอดีนะคะกำลังเข้าเขาไม้พอดี
โอ้มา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 
เขาไม้พอดีค่ะพี่น้อง
แดด ฮ้อนหัวล้านแทบๆอ้าวแดดก็ก็จำเป็นต้องแดดเลยเจ๊มา
คือแดดแท้ค่ะ อ่าคือจอดแดดหนา
เออ เจ๊สองหมื่นคลิปนี้มา
หนาฉันสิบ่เข้าฝาติค่ะนี่
เออตากันไปให้สองหมื่นไหมเนาะเบอร์บดอยู่ดอกอ่ะ
โอ้ย เอาฉันตากแดดคักแท้เนาะ
อ่ะ
เอา
สบายดีครับพี่น้องนะครับอ่ะ มาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับตรงกับวันที่สิบนะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเนาะ นะครับนำเอา Isuzu นะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับเป็นตัวหนึ่งร้อยสิบห้าเป็นตัวสั่งลุยเป็นตัวโค้ด เอฟ เอ็ม แท้นะครับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนแรกเริ่มเดิมที่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับสามสิบแปด สามสิบเก้าประมาณนี้นะครับ สามสิบแปดไตรมาสที่สองนะครับสามสิบเก้าไตรมาสแรกนะครับหกเดือนแรกของเอ่อสามสิบเก้านะครับหกเดือนหลังของสามสิบแปด นะครับเป็นตัวสั่งลุยตัวที่สองนะครับสั่งลุยสิมีสองตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สองเป็นตัวสุดท้ายนะไอเด้อนะครับเกิดเป็นรถเกิดได้ไงมานะครับรถคันนี้บ่เคยเห็นสีแม้แต่ครั้งเดียวนะครับสีเดิมตลอดคันสีเดิมตลอดลำครับพี่น้องนะครับมามาเบิ่งน้ำกัน นะครับเอาบอกพี่บอกน้องก่อน
เอาราคาเท่าไหร่
นะครับโกตุก เปิดอยู่ที่
เปิดราคาอยู่ที่
สามแสนสองหมื่นบาท สามแสนสองหมื่นบาทเท่านั้นครับพี่น้องนะครับ สิว่าแพงนี่มูเจ้า
บางคนก็สิเอาคือแพงแท้
อ่ามูเจ้าสิว่าแพงยัสฟ้าวตัดสินใจก่อนมาดูตัวจริงนะครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงสะก่อนว่านะครับราคาสองแสนอ่าราคาสามแสน
สามแสนสอง
สองหมื่นบาทเนี่ยมันเป็นสภาพแบบใดนะครับมันอยู่ใน generation แบบจังได <laughs> เออนะครับ <laughs> เออบอกเป็นเลือกกดเนี่ย
อหย่างบุฉันก็บ่รู้จัก
เออ
generation คืออิหยังค่ะ
<laughs> เออเป็นสั่งลุย generation ที่สอง นะครับภาษาภาษาเขาว่าข่อยก็ว่าคนเขาภาษา
เออจักเขาว่าอิหยังเนาะเอา
นะครับเอา นะครับ รถคันนี้นะครับ
มาเบิ่งรถนำกันบาดนี้
ใส่ไฟหัวหลังคาเป็นหัวหลังคานะครับเป็นหลังคาตะกร้าผ้าใบนะครับใส่ไฟอยู่นั่นสีดวงแต่ว่าโกตุกมีหมวกใส่ให้พี่ให้น้องแต่ว่าโกตุกว่ามันงามแล้วนะครับอยากคงความขัดสิคงความเดิมไว้ให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับหัวนี่นะครับยังให้พี่น้องได้เห็นเดี๋ยวจังมาเบิ่งน้ำกันว่าสีเดิมบางบางมันเป็นยังไงนะครับเดิมมันเป็นยังไงนะครับหนาไส้หนาสอยบ่นะครับพี่น้องสนจิตสนใจกะจังวอกันนะครับ
อ่าสวยๆ เอา เออ อ่ะบัดนี้มาเบิ่งก่อน
อ่ะมาพิจารณาน้ำกันนะครับไอ้อะ นะครับอ่ะแง่ให้พี่ให้น้องได้เห็นน้ำกันนะครับสีนี่สีสันเนี่ยเกิดเป็นรถบ้ามาเคยเห็นจะเคียนะครับพี่น้องนะครับเด้อ นะครับสีเดิมตลอดคันสีเดิมนะครับเนี่ยคมเลี้ยวนะครับสันคมเลี้ยวนะครับ คมจนเห็นเนื้อเล็กเออเออจนสีบาดมือ นะครับคมจนสีบาดมือนะครับ
เดิมบางอีหลีค่ะ
นะครับมาเบิ้งนี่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 แง่งน้ำเกลือกัน นะครับนี่คือเนื้อเหล็กขนาดแท้นะครับสีเดิมโรงงานนะครับมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องอ่ะประตู นี่นะครับแกบจะมาปานสาวสาวน้อยเย็นตรงสวัสดีจ้า นะครับเอาเบิ่งเกียงภายในน้ำกันครับพี่น้องนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะครับเบาะนี่เพิ่นออกจากมีฟ้ามอเตอร์บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับ รถมูนี่สีมี อ่าทางศูนย์อ่า มีฟ้ามอเตอร์บ้านไผ่ข้าเจ้าสีแถมเบาะแบบนี้ให้ทุกคันอันนี้คือเดิมเดิมสนิทเลยครับพี่น้องนะครับเดิมสนิทเลยนะครับเบื้องตัวนี้นะครับเบื้องนะครับพื้นนะครับพื้นนะครับพื้นนะครับประมาณนี้นะครับเดินสนิทนะครับอืมหนูเอาเขาไปเก็บใส่รถเล่าเดี๋ยวอีพ่อไงเออนะครับมันสิมีทะลุอยู่จุดหนึ่งอยู่นี่จุดหนึ่งนะครับกับนี่จุดหนึ่งสองจุดนะครับบ่มีเป็นปัญหาอย่างนะครับอืมอันคือคงความเดิมให้พี่ให้น้องโกตุกบ่อัดบ่ปิดบันของเรียนในแรงสิ้น
หนาก็สู้
นะครับหน้าคอนโซลยังอยู่ครบทุกชิ้นนะครับหน้าคอนโซลอยู่ครบทุกชิ้นเบรกมือนะครับบ่เสียเป็นว่าเกวัดความร้อนนะครับเข็มไม้นะครับเกวัดน้ำมันนะครับใช้ได้หมดใช้งานได้ทุกตัวใช้งานได้ทุกจุดนะครับเด้อ นะครับเอา นะครับ เงาไปให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับ นะครับมองนี้มีผุนะครับมีสอดมีทะลุตามอายุการใส่งานของเขา
ยาง
นะครับแย่งมาพี่นะครับแย่งมาพี่นะครับ
ใส่ใส่
เออนะครับมีทะลุนะครับตามอายุการใส่งานของเขานะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับมาถึงจุดนี้นะครับจากอย่างอื่นก็บ่มีปัญหานะครับแต่ว่าไม้ข้างในนี่ไม่ใช่ปัญหาไม้ข้างในยังสวยสวยนะครับเป็นแป๊บน้ำหนาๆยางใหญ่ๆนะครับพี่น้องนะครับแป๊บน้ำหนาๆยางใหญ่นะครับ นะครับอ่ะเบิ้งช่วงล่างน้ำกันนะครับเบิ้งช่วงล่าง นะครับคัสซี่ผมใช้คำว่าสวยมากนะครับกูตุกใส่คำว่าสวยมากนะครับ ตรงนะครับเป็นตรงไม้ดูนะครับเป็นตรงไม้ประดูทั้งขั้นเลยนะครับเด้อนะครับว่าเป็นต้นตรงนะครับพื้นกับเป็นพื้นไม้ประดูนะครับพื้นกับพื้นไม้ประดูนะครับร่างเก็บเครื่องมือตามแบบฉบับของเสียสั่งลุยนะครับตัวนี้สิมีร่างเก็บเครื่องมือแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวกันกระบะนะครับตัวกันกระบะหะล้อเออเพิ่นเอิ้นว่างได้ดอกกุตุกเอิ้นว่าตัวกันกระบะหะล้อนะครับยังยังยังเหลืออยู่คือเก่าครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับสามารถดึงออกมาได้นะครับพอสิดึงปั๊บพอดึงออกมาครับเปิดฝาข้างนะครับเปิดปั๊บมามันสิบ่หะล้อนะครับตัวนี้กับล้อสิบ่หะกันนะครับเด้อนะครับให้พี่น้องได้หูจักผู้บางคนก็สิว่า อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผู้ผู้ผู้บ่ฮู้นะฮู้แล้วก็ว่าเป็นหยังนะครับ ผู้บ่ฮู้ก็สิว่าเพิ่นมีไว้เพื่อประโยชน์อีหยังตัวนี้ยังเหลือสองข้างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังอยู่จุดเดิมนะครับแหนบเสริมให้พี่ให้น้องแล้วเรียบร้อย นะครับแหนบเสริมให้พี่ให้น้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปแบกไปใส่งานหนักนะครับสายแบกสายหามกะบ่ควรพลาดนะครับเด้อยางนะครับเป็นยางเรเดียนแบบที่ไม่มียางในนะครับรถเข้าเจ้าแลนนะครับอ่าโล่งแป้งโคราชเพิ่นว่ามันจังบ่ฮ้อนแลนมืดมือบ่จอดเทียก็ได้นะครับใช้นะครับเป็นยางนะครับ อ่ Firestone นะครับเป็น Firestone นะครับ เก้าจุดห้า อ่านะครับเป็นเก้าจุดห้า
อะไร
อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า ตัวนี้เป็นไส้มาตรฐานนะครับพี่น้องนะครับไส้แท่นสเปคเดียวกันกับ แปดสองห้า อาร์ สิบหก นะครับใหญ่สำคัญนะครับเป็น Firestone โรงงานเดียวกันกับ Bridgestone นะครับดอกหนาๆเลิกๆนะครับให้พี่น้องได้เห็นนะนะครับดอกหนาๆเลิกๆนะครับเปลี่ยนเฟืองไทยนะครับเฟืองไทยเป็น F แล้วนะครับเป็น F ของ Isuzu ขนาดแท้นะครับนี่นะครับมีตรา Isuzu F แล้วนะครับสั่งลุยติด F แล้วนะเอามือเจ้าวางได้อีกเอ้าเบิ่งทั้งดากน้ำกัน นะครับเบิ่งทั้งดากน้ำกันนะครับ นะครับตามอายุการใช้งานของเพิ่นนะครับเออสิมีห้อยกระแทกกระทันนะครับกันส้นดากเนี่ย ครับเออบ่ใช่ปัญหานะครับพื้นนะครับเป็นพื้นบ่มีแตกไม่หักนะครับเป็นพื้นไม้ประดู่ทั้งยวงนะครับเป็นพื้นไม้ประดู่เลยนะครับตรงไม้ประดู่นะครับพื้นกับไม้ประดู่นะครับสองขอบคางกระบะนี่สองขางคือไม้ประดู่ขั้นหนึ่งต้นต้นหนึ่งนะครับไม้ประดู่ต้นอยู่หัวหน้าอีพอเล่าหมดไปต้นหนึ่ง
อ่ะพื้น
นะครับอ่ะ
อ่า
นะครับสอดมาทางนี้น้ำกันครับพี่น้องนะครับ สำหรับกระบะขังนี้ว่ามีห้อยแตกห้อยหัวนะครับไม่มีรอยแตกรอยรั่วไม่มีรอยผุรอยพังนะครับแง่งแม่นะครับตรงขอบกระบะเป็นขอบกระบะริมใหญ่นะครับตรงเลี้ยวนะครับยืนให้พี่น้องเลี้ยงให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับขอบตรงเลี้ยวอ่ะยังมานะครับ นะครับเบิ้งคัสซี่พี่น้องได้เห็นนะคัสซี่น้ำกันครับคัสซี่แบบสวยๆนะครับคัสซี่แบบสวยๆนะครับบ่มีหมองตีหรอกพี่น้องนะครับคัสซี่ไม่มีที่ติเลยใช้คำว่าสวยมากฟังทางนี้ก็ยังเหลือนะครับนะยังยังนะครับอ่า
ตัวนี้
นะครับ ตัวนี้เนาะครับตัวกันกระบะ หะล้อเออหะล้อเออ
ห้าล้อ
นะครับตามมานะครับพี่น้องนะครับเออ
ตัวกันกระบะห้าล้อค่ะเพิ่นว่า
นะครับมีกองดักน้ำกองดีเซลกองอากาศอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนี่คือรถห่างแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่ะ
นะครับเก๋งภายในฟังด้านคนขับนะครับพี่น้องนะครับเก๋งภายในทางด้านคนขับนะครับกับประมาณนี้
เบาะมีขาดนะคะ
นะครับ เบาะมีขาดนะครับตามอายุการใช้งานอันนี้คือผ้าใบเดิมโรงงานเลยนะครับผ้าหนังในเดิมโรงงานนะครับบ่เคยเปลี่ยนบ่เคยแตะต้องจักเถื่อเลยครับรถคันนี้นะครับพี่น้องนะครับนี่นะครับให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันโอ้ยแกบแต่แก้เข่าผมได้จอดไว้ นะครับพื้นมาตรฐานสากลนะครับ
อ่ะ
เข็มไม่ใส่ได้นะครับเกียร์ความร้อนใส่ได้นะครับเกียร์วัดน้ำมันใส่ได้ทุกอย่างทุกจุดทุกตัวใส่สามารถใส่งานได้เต็มรูปแบบนะครับอ่ะนะครับเกียร์เขาชิดเบรกมือใส่ได้นะครับ นะครับ นี่นะครับสำหรับประตูฟังนั่งด้านนี้นะครับเด้อนะครับพี่น้องเห็นนี่นะครับทางนี้กะบ่เคยมีเห็ดสียักเถื่อขึ้นกันครับพี่น้อง นะครับกะราคานะครับกะเป็นเงาตามตัวได้เด้อนะครับให้พี่น้องได้เข้าใจว่าโกตุขายรถตามสภาพนะครับตามสภาพโกตุได้มาเนี่ยก็จังใดขายให้พี่ให้น้องได้ยังสั่นนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ซื้อผู้จบกับโกตุกแล้วรถคันนี้โกตุกบ่ได้แนะนำเห็ดสีเด้อนะครับสีนี่ล่อแล้วล่อที่สุดแล้วนะครับพี่น้องเอามาแย่งให้พี่น้องได้เห็นทั้งหน้าน้ำกันก่อน
อืม สีเดิม อ่ะ
นะครับแย่งให้พี่น้องได้เห็นทั้งหน้าน้ำกันครับเออหัวนะครับเดี๋ยวโกตุกสีดำหัวให้พี่น้องได้เห็นว่าความเดิมความบางสำหรับหัวมันเห็นเป็นยังไงนะครับหลังคาหลังคา
นะคะ
นะครับหลังคานะครับเอาเปิดนี่จะก็หลังข่อยบ่ดีเงียบหน่อย
เออมีเมียแล้วติ
นะครับ
อ่านี่ค่ะเดิมบางคัก
พี่น้องได้เห็นหัวเห็นหลังคากัน นะครับเดิมแท้บางแท้
ประมาณนี้นะคะบางดี
นะครับเดิมแท้บางแท้นะครับ พี่น้องนะครับยังเห็นสียังเห็นเนื้อเหล็กนะครับพี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับอันนี้เดิมแท้โรงงานนะครับกระจกนะครับสำหรับกระจกบานนี้กดตุกนังทั้งในแล้วนะครับกระจกบานนี้เป็นกระจกบานแท้เดิมโรงงานนะครับกระจกหน้าบานแท้เดิมโรงงานจังไดวะเจมันสิมีสติกเกอร์ตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับพี่น้องสติกเกอร์นะครับ สี่เหลี่ยมหน่อยๆอยู่นี่นะครับมันสิเขียนบอกว่าอ่าสติกเกอร์ตัวนี้สิบอกว่าทนทานเย้ยกาลเวลานี่คือแบบฉบับของสั่งลุยแต่ว่าเพิ่นสีกออกเห็นห้อยม่อนมินตินอยู่นี่นะครับเพิ่นสีกออกเห็นห้อยม่อนมินติน
ค่ะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะค่ะ
นะครับพี่น้อง นะครับให้พี่ให้น้องได้เห็นน้ำกันนะครับเอามาเบิ่งเครื่องยนต์น้ำกัน มาดูเครื่องยนต์น้ำกันนะครับเครื่องยนต์นะครับ นะครับเครื่องยนต์ของเราสิบ่คือผู้ใดนะครับเหลี่ยมม่วงม่วงเออมันเหลือได้ยังไงมันยังได้ยังไงวะเตี้ยกระดูกกระเดี่ยวนะครับกระดูกกระเดี่ยวนะครับ พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับไม่มีรอยผุไม่มีรอยแตกนะครับอยู่แบบฉบับดอกของเดิมๆเลย นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับหม้อน้ำเดิมโรงงานนะครับตัวนี้พวกยังสี่เหลือมัดยังอยู่มัดนะครับพี่น้องสิ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆยังอยู่ยังครบนะครับพี่น้อง
เออ
นะครับเครื่องยนต์เหลี่ยมมงมงแห่งคอรอ
คุณพ่อเพิ่นดูแลดีนะคะ
นะครับเพิ่นดูแลดีมากนะครับแห่งพระบรรตาจักแตนโถพ่อใหญ่นี่เราได้เมียเด็กหน่อยดิ เออ
เอ
เออได้เมียเด็กหน่อยดิพ่อใหญ่นี่ไปไปย่องเล่าข่อยกันหนีของเล่าบ่ออกคือกันเออข่อยมักรถเล่า
อ
<laughs> นะครับเดิมแท้เดิมโรงงานพี่น้องเห็นเลยนะครับอยากได้เดิมๆนะครับ สวยๆเดิมๆแต่ว่าเป็นเฟืองเอฟมานะครับสามแสนสองหมื่นนี่ข่อยว่าบ่แพงนะครับสำหรับพี่น้องผู้สายอนุรักษ์นะครับสาย
นี่แล้วนะคะ
อ่าสั่งลุยแฟนพันธุ์แท้สั่งของสั่งลุยเนี่ยเชิญทางนี้เลยนะครับเด้อ
อ่ะ
นะครับเดี๋ยวพี่น้องนะครับคุณตรงให้ฟังเสียงนะครับ ให้พี่น้องได้ฟังเสียงน้ำกัน นะครับ เด้อ นี่นะครับ เสียงยังไม่แตกพี่น้องนะครับเสียงยังดังก้อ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 งอยู่คือเก่า นะครับเสียงยังไม่แตก อ่า มา ครับ ครับสำหรับหมอน้ำหมุนรวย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  ปกติทุกอย่างนะครับ นะครับหม้อน้ำเนี่ยเขาเจ้าถอดถอดถอดวาล์วตัวนี้ออกแล้วนะครับมันก็สามารถหมุนได้เลยนะครับสตาร์ทเครื่องปุ๊บน้ำมันสิหมุนเวียนได้น้ำมันสิหมุนวนเลยครับ อ่ะ ตัวนี้เงา ปลอดภัยไร้กังวล นะครับเอาเอาก็จนว่า หนีแล้วบ่ออกด้วยกันล่ะคนตุกกระไดแพงไปซื้อขอให้มัก นะครับเอาใส่หมวดไปก่อน
เข้าไปก่อนนะคะ
นะครับไอพี่น้องได้เห็นหัวไอ้เพื่อนได้เห็นหัวน้ำกัน นะครับบางแท้แน่นอนนะครับ สีเดิมสีบางเดิมบาง นะครับ เบิ่งน้ำกันเลย นะครับ พี่น้องได้เห็นความรอของเขาสีเดิมตลอดท่าน นะครับเป็นอภินันทนาการจากนะครับอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นรถคันนี้นำเข้าจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นภาษีหกเจ็ดเต็มนะครับภาษีเต็มนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสามารถย้ายไปได้ทั่วประเทศไทยเดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวลงก่อน
อ่ะเอาลง อ่ะ
นะครับพี่น้องนะครับผู้ใดจบกับโกตุกแล้วนะครับคันว่า
แล้วเบอร์ติดต่อล่ะปะ เบอร์ติดต่อด้วยค่ะ
ในรูปแบบ นะครับในรูปแบบของโกตุกว่าโกตุกมักจังซี่นะครับพี่น้องนะครับคันอันใดเบิ่งพ่อใส่หมวกให้ได้นะครับสิเฮ็ดตามใจเจ้าของนะครับตอนนี้นะครับคันพี่น้องมาแล้วพี่น้องบ่มักแบบนี้อยากใส่หมวกโกตุกใส่หมวกให้
ไหน อืม
นะครับจังมาบอกกันที่หลังนะครับหมวกเขามีใส่ให้แต่ว่าตอนนี้นะครับโกตุกว่า
ค่ะ
คงความแบบนี้ให้มันเป็นคลาสสิกตะกร้าข้างบนเนี่ยเป็นของเถาพญายอำนาจ
งาม
สินบ้านไผ่นะครับเป็นของพญายอำนาจนะครับหนึ่งอำนาจสินยังบอกกวางอยู่นะนะเราเห็น
อืมอืม <laughs>
<laughs> อันนี้ของเราเนี่ยนี่
ยังสวยอยู่ค่ะ
นะฮะอันนี้ของผมของมีนาด้วยกันนี่แต่ว่าเจ้าของไม่เจ้าของเก่าเพิ่นเอาสีสเปรย์พ่นทับแล้วมันอาจจะ
อ๋อ เออเออ
สีสันอาจจะเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาของมันนะครับตัวนี้ของพญานาคด้วยกัน
ค่ะ
นะครับข้างบนกระแมงของเรานะครับพี่น้องนะครับผมว่ามันคงความคลาสสิกสำหรับรุ่นรุ่นนี้ถ้ามีหลังคาหน่อยถ้ามีตะกร้าแบบนี้นะครับบ่สมควรที่สิเอาหมวกไปใส่นะครับมองแบบนี้เบื้องแบบนี้คนตุกก็ว่าสวยแล้วเอาแผ่นกล่องไปพี่น้องได้เห็นน้ำกัน
อืมงาม
นะครับให้ได้เห็นน้ำกันนะครับสวยๆแบบนี้นะครับพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้ไปใส่ไปสอยอยากได้ไปเก็บสะสมเก็บรักษาไว้นะครับสำหรับรถ
อ่ะ
สภาพแบบนี้โกตุกว่าหายากมากนะครับหายากมากนะครับในราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับพี่น้อง
ต่อรองได้นะคะ
สนจิตสนใจกับกิ้งกลางมาบอกกันนะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์ของโกตุก ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก นะครับมาเบิงตัวจริงมาทดลองขับเบรกเป็นยังไงคาดเป็นไดนะครับเครื่องยนต์เป็นจังไดนะครับมาเบิงน้ำกันนะครับสิว่าเขาเขาอันนี้ตัวอีหลินหรือตัวอีหลีเป็นสิว่าเด้เออนะครับมาเบิงน้ำกันนะครับสลับ บ้านอยู่เศร้าโกตุกอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหรือตั้ง จี พี เอส อยู่ที่มาที่โกตุกเจริญยนต์นะครับโกตุกเจริญยนต์นะครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไปเพียงสำนีสกอนนะครับเนาะนะครับขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับ